แล้วก็เชื่อว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของคนม้งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ได้เห็นผู้นำของผมเชื่อว่าแต่ละ
ครับผมทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าชื่องานนะครับเป็นชื่องานนะครับพบถกคำว่าพบนะครับก็คือเปรียบเสมือนวันนี้นะครับพวกเรามาพบปะว่า วันนี้ ที่บ้านใครนะครับมีปัญหาอะไรบ้างที่บ้านใครมีการพัฒนาด้านไหนบ้างนะครับเราก็มามาปรุงแต่งมารวม
กิจกรรมช่วงเย็นครับ ก็คือเป็นรับประทานอาหารร่วมกันก็จะมีโต๊ะจีนแล้วก็
nó cái mong ý sĩ tàn cho quy cho chỉ cho yên vì do những cái cho sông họ là chính là cái sao nó cái mong cái sĩ cũng đang nó sông cho nó cái cho cái cho giờ cái quên của chú ít tu sung sung là qua từ cho cái là qua từ nó yên vì do cái mong rằng nhẹ cái bé ôn cha chế tu lo tu ya tu chế tu cho nhẹ tu nhẹ tu cha thọ luที่đi cho phải này là nó đi bản chuyên chế tu hạt tay cái tao khoảng ya nó ya hay tiền trong có chuyện ta chỉ cái này hồng hồng cho nhà la cho cái chế nhẹ cái gì cũng ba trong có cái cái là hù thì cái gì là cái ya hay tiền tu cho
สอบไปถู เธอจ้อ เลขาธิการคณะกรรมการ ที่ดินสสเลาฟั่งเทิดบัณฑิตบัณฑิตเทิดสกุล สุดแห่งมงต่างสื่อในนัว
Lúc con xanh nó ua lúc con xanh nó có ua cho bê mông thông ua sinh tư bê tua sư thản.
เดี๋ยวกูกูรอช้าคือ สมาคมม้งในจากกูตัวตัวนู่นนฮะตัวใคร ลูกองเข่งลูกกองหูตัวเดี๋ยวนอ ลูกสหายนกูยังมั่วอินูฮะอิหมอคือ จอ เบียร์และจ่ายสกัดตัว และสถานฮะมั่วตัวเก๋ๆและสถานมันตัวต่อได้เดี๋ยวเนาะ เขาคือย้อหาหาหาอะไรคือเป็นเป็นทางการคมมง ไทยนายกสมาคมสจวังเซ้งสจอำนวย และประธานเครือข่าย ห้าสิบสอง หมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะเปิดตัวและก็ระดมทุนในการเริ่มต้นทำงานอย่างเป็นจริงเป็นจังต่อไปนะครับผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่า ขึ้นชื่อว่าสมาคมม้ง เป็นองค์กรที่ต้องแบกรับความหวังของคนม้ง ทุกวันนี้เวลาคนม้งมีปัญหาอะไร รวมทั้งเวลามีงานในเชิงสร้างสรรค์อะไรก็มักจะพูดถึงสมาคมม้งทั้งในเชิงของการเรียกร้องให้ต้องแสดงบทบาทหรือในการเรียกร้องให้ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างนี้นะครับ
月几多一冷的拉鲁高月几的拉鲁白一月花一月海月木呀一冷月木呀一冷。
梦路你我长路你梦的风道路过，路多图内被捏铁子啊，路对开呀里罗老卓贝。
Nyob cuag dej txawj sib hlub.
โอ้ตัวต่อยงใช้ก็ยอมขอผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคนม้งนะครับ ก็ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ วันนี้นะครับ
ครับทางสมาคมก็มีหนังสือขอบคุณให้ท่านด้วย
นะคะอิซูซุศาลา ตู่บอกได้เลยค่ะว่าตู่โตมากับม้งค่ะ อันนี้ โป่งแยงยืนยันได้ค่ะ ว่าเราร่วมงานกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ ประทับใจเมื่อกี้เมื่อกี้ประทับใจเด็กๆมาก ประทับใจเด็กรุ่นใหม่ ประทับใจถึงพลังของพี่น้องชาวม้งค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ของตู่เอมาสเตอร์ค่ะ ของตู่มีห้าสาขาค่ะ จะมีหน้าโรงเรียนปริ้นนะคะ ดอนจันทร์สันปะตอง จอมทอง แล้วก็สันทราย แล้วเย็นนี้ตู่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่
ท่านเลขาธิการกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสสเลาฟั้งบนเวทีครับขออนุญาตกลับเรียนเชิญครับ
Uh, เอกสารสิทธิ์ มันจำกัดสิทธิ์ในการใช้ด้วย ตอนนี้ณตอนนี้เราทำได้เพียงแค่การเพาะปลูกอย่างเดียว นะครับ ซึ่งการเพาะปลูกเนี่ยมันจะกลายเป็นอาชีพของคนที่เป็นรุ่นพ่อแม่ตอนนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่รุ่นลูกเนี่ย ผมคิดว่า ไม่คงไม่ค่อยมีพ่อแม่คนไหนที่อยากจะให้ลูกของตัวเองมาทำการเกษตรเหมือนที่ตัวเองทำนะครับ คือถ้าอยากจะทำการเกษตรอยู่อ่ะมันต้องเป็นการเกษตรที่มันพัฒนามากกว่าที่พ่อแม่ทำอยู่อ่ะนะครับ แต่ การพัฒนาต่ออย่างว่าเรื่องเดียวจริงๆนะครับ ก็คือเรื่องของการทำการกันใน ภาวะสงครามอยู่ในความโกลาหล แล้วเวลาไปอยู่ดูแลเจ้านายอย่างเนี้ย เขาอนุญาตให้หรือว่าเขาไม่มาเข่นฆ่าฆ่า นะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นมาโดยตลอดนะครับ ราชวงศ์ชิงนะครับยุคยุคราชวงศ์ชิงช่วงปลายๆที่คนม้งเนี่ยถูก ทาง ราชสำนักเนี่ยปราบอย่างราบคาบ
ท่านพอดูภาพนี้เป็นภาพที่มีความหมายแล้วก็ สำคัญมากก็คือท่านจะหา ถนนไม่เจอ อันนี้เป็นภาพที่ตอนที่เรามาปีสามสามนะมันจะมีภาพขาวดำแล้วสมัยนั้นมันไม่มีกล้องวิดีโอเหมือนสมัยนี้นะครับก็จะถ่ายโดยทหารอเมริกัน